ในช่วงวันหยุดยาววันสุดท้ายของเทศกาลปีใหม่ ประชาชนทยอยการเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเพื่อไปทำงาน ขณะที่ศูนย์ปฏิบัติการร่วมยังคงรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
บรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดจันทบุรีในวันนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ ประชาชนในจังหวัดจันทบุรีได้ทยอยกันเดินทางออกไปยังต่างจังหวัดเพื่อกลับไปทำงาน ขณะที่ประชาชนบางส่วนก็ทยอยเดินทางมาจากต่างจังหวัด เพื่อกลับมาทำงานที่จังหวัดจันทบุรีเช่นเดียวกัน ซึ่งตลอดทั้งวันจะเห็นได้ว่าประชาชนยังคงทยอยหมุนเวียนกันเข้าออกสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดจันทบุรีตลอดเวลา ซึ่งทางสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดจันทบุรีเอง ก็ได้เตรียมความพร้อมของรถโดยสารสาธารณะ เพื่อรองรับกับการเดินทางทั้งขาเข้าและขาออกของประชาชนไว้อย่างเพียงพอ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาผู้โดยสารตกค้าง
ครับทางจันทบุรีเราได้เตรียมความพร้อมเกี่ยวกับรถโดยสารเพื่อรองรับการเดินทางทั้งไปทั้งกลับของผู้โดยสารนะครับ ซึ่ง2 วัน 3 วันที่ผ่านมาก็ปัญหาไม่มีเลยครับ ผู้โดยสารสามารถเดินทาง สู่จุดหมายปลายทางหมดทุกคนครับ ไม่มีผู้โดยสารตกค้างที่สถานีเลยครับ ตอนนี้มีประชาชนเมื่อวานประชาชนจะเดินทางทยอยกลับ เยอะมาก ส่วนที่เดินทางมาจากกรุงเทพก็มีมาบ้าง แต่ปริมาณน้อยกว่าเดินทางเข้ากรุงเทพครับ ซึ่งทางบกส.ได้จัดเตรียมรถไว้ เพียงพอสำหรับประชาชนที่ต้องการใช้เดินทางครับ
ขณะที่ทางด้านของศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุก็ได้ให้ความเข้มงวดและตรวจขันผู้ขับขี่รถโดยสารสาธารณะด้วยการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์และตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะก่อนที่จะพาผู้โดยสารออกเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางเพื่อความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของผู้โดยสารและตัวผู้ขับขี่เองด้วย
เราเริ่มดำเนินการกิจกรรมรณรงค์ตรงนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่ 27 นะครับจนถึงวันที่ 2 มกราคมนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการตรวจ หลักๆอยู่ 2 ส่วนนะครับเราตรวจเกี่ยวกับอุปกรณ์ส่วนควบของรถโดยสารสาธารณะนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือตรวจ เกี่ยวกับเรื่องความพร้อมของทางร่างกายของพนักงานขับรถนะครับ แล้วเราก็มีการตรวจในตัวของผู้ขับรถเนี่ยเรามีการตรวจหาสารเสพติดนะในปัสสาวะแล้วก็ตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ในเลือดนะครับที่ผ่านมาเนี่ย ยังไม่พบนะครับยังไม่พบว่ามีสารเสพติดในปัสสาวะหรือมีแอลกอฮอล์ในเลือดเลยนะครับถือว่าทางพนักงานขับรถเนี่ยเขามีความตระหนักในเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับ วันนี้วันที่2เนี่ยจนถึงเวลาเที่ยงคืนนะครับเป็นวันสุดท้ายครบ7วันอันตรายพอดีครับที่ผ่านมาเนี่ยเรามีกิจกรรมตรงนี้อยู่ตลอดนะครับ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสำคัญที่ผ่านมาช่วงสงกรานต์นะครับเราก็มีการรณรงค์มีการตรวจความพร้อมของคนตรวจความพร้อมของรถนะฮะโดยเฉพาะคนเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของปัสสาวะนะฮะตรวจปัสสาวะตรวจสารเสพติดแล้วก็แอลกอฮอล์รวมทั้งเราตรวจในเรื่องของความเขาเรียกว่าความเมื่อยล้าอ่อนเพลียด้วยนะครับ ตรงนี้มันเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งซึ่งเราอาจจะมองข้ามนะครับว่าพนักงานขับรถที่มีการขับรถในระยะเวลาที่ยาวนานเนี่ยเกิดการอ่อนล้าหรือว่าอ่อนเพลียได้ทำให้เขาเรียกอะไรฮะประสิทธิภาพในการขับรถลดลงนะฮะเราก็จะสังเกตดูจากภายนอกเขานะครับแล้วก็สอบถามดูว่าเขามีการขับรถเนี่ยใช้เวลานานไหมนะฮะร่างกายมีความพร้อมไหมนะครับถ้าไม่พร้อมจริงๆเนี่ยเราจะแจ้งผู้ประกอบการเพื่อให้มีการเปลี่ยนคนขับครับ
ทั้งนี้กิจกรรมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุของศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจะยังคงเข้มงวดตรวจค้นผู้ขับขี่รถโดยสารสาธารณะทุกช่วงเทศกาลไม่เพียงแต่เทศกาลปีใหม่นี้เท่านั้นเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้โดยสารและตัวผู้ขับขี่เองค่ะ